วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศยามเย็นๆอีกเช่นเคยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทุ่ง ที่อยู่ตรงบริเวณทุ่งนาใกล้ๆหมู่บ้านนะคะ แล้วก็บรรยากาศยามเย็นนะคะแดดส่องนะคะ ก็ถือว่าอากาศค่อนข้างดีนะคะ วันนี้นิชาก็พามาชมบรรยากาศยามเย็นๆนะคะ ทุกๆคนเห็นไหมคะ อากาศยามเย็นถือว่า สวยแล้วก็สบายๆนะคะ วันนี้ ที่ท้องฟ้าเห็นไหมคะ ตอนนี้ก็ใกล้ย่ำค่ำแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ค่ำตะวันยังไม่ตกดินนะคะ ก็เอาบรรยากาศยามเย็นนะคะ ตอนนี้เย็นๆนะคะของวันที่ 7 นะคะที่ 7 นะคะ กุมภา7 กุมภา2566 นะคะ อากาศตอนนี้นะคะ ดูสิคะ ดูแล้วก็สบายตาสบายใจนะคะ แม้ว่าอากาศวันนี้อาจจะร้อนไปหน่อย แต่ก็ถึงอากาศร้อน เราก็ร้อนเพียงกาย แต่เราไม่ร้อนใจ ทุกอย่างทำอะไรก็ให้มีสตินะคะ ความร้อนอาจทำให้เราดูแล้วหงุดหงิดและว้าวุ่น เราก็ต้องผ่อนคลาย ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็พยายามอย่าออกไปแดดมาก ถ้าจำเป็นต้องไปแดดก็ต้องรีบกลับเข้าร่ม หรือไม่ก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆนะคะ จะเป็นการดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ บรรยากาศพบเย็นๆแล้วนะคะกำลังจะพบค่ำแต่ยังไม่ค่ำมาก แสงอาทิตย์นะคะ ก็ยังอยู่บนท้องฟ้าแดดแรงมากๆเลยสำหรับวันที่ 7 นะคะ 7 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ บรรยากาศตอนนี้ดูสิคะ ดูแล้วก็ ยังสดชื่นนะคะ ยัง มองดูแล้วก็ยังสบายตาสบายใจนะคะ ดูแล้วก็ช่วยผ่อนคลายเหนื่อยล้ามาทั้งวันนะคะ พักผ่อนใกล้ถึงเวลาพักผ่อนหลับนอน หรือทำกิจกรรมยามว่างกับครอบครัวแล้วนะคะ เมื่อกลับถึงบ้านก็วางทุกสิ่งที่อยู่นอกบ้านไว้ แล้วก็ค่อยๆเดินต่อไป แล้วผ่อนคลายผ่อนคลายนะคะ บรรยากาศยามเย็นๆนะคะ เห็นไหมคะ ท้องฟ้าก็ดูแล้วก็ยังสดใสแม้ว่าจะดูมืด แต่มองไปแล้วก็เห็นแสงอะไรไหมคะ แสงสว่างแสงที่คอย ให้ชี้นำทางให้พวกเราในการเดินต่อไป เมื่อมี ตะวันตกดิน ก็ย่อมมีตะวันโผล่พ้นขอบฟ้า ดูแล้วก็งดงามยิ่งนักนะคะ เดี๋ยวนิชาก็จะพามาชมบรรยากาศนะคะ ยาม เย็นๆของเรานะคะ นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะคะ อัสดงนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ยามเย็นๆอัสดงนะคะ ตรงนี้ มองจากพื้นลงไปก็จะเห็นเป็น พื้นเป็นฟางใช่ไหมคะ แดดอาจจะส่อง เพราะว่าเราถ่ายย้อนแสงนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศจริง ๆ แล้วไม่ได้มืดมาก มีเสียงนกเบาๆนะคะ แล้วก็ ดูสิคะ มีตอฟางนะคะ ที่เก็บเกี่ยวผลผลิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างล่างก็ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ มีหญ้านะคะ นี่เป็น ยามเย็นๆนี่คือบรรยากาศนะคะ ท้องทุ่งนา เวลาย่ำค่ำนะคะ ทุกๆคนตะวันก็ใกล้จะลาลับขอบฟ้านะคะ ทุ่งหญ้าที่เคยเขียวคือบรรยากาศยามเย็นๆนะคะ ตะวันใกล้จะลาลับขอบฟ้านกกาก็บินเข้ารวงรังนะคะ ทุกๆคน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เป็นบรรยากาศที่สดชื่น แจ่มใส มองแล้วก็สบายตาสบายใจนะคะ แม้ว่าจะค่ำแต่ค่ำคืนที่สดใสนะคะ อากาศช่วงนี้อาจจะร้อนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศที่เงียบสงบ ดูแล้ว สบายตาสบายใจ แม้ว่าจิตใจจะว้าวุ่นมาแค่ไหน เมื่อมองไปในบรรยากาศยามเย็นก็จะเห็นความสวยงาม เห็นความเงียบ ได้ยินเสียงธรรมชาติ ได้อยู่รายล้อมกับธรรมชาตินะคะ ดูสิคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ ดูแล้วก็ให้ความสบายตาสบายใจนะคะนิชาก็พามาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศยามเย็นใกล้จะค่ำนะคะ ยังคงความสวยงามเงียบสงบ อยากอยู่อย่างนี้ พักผ่อนใจให้ผ่อนคลายนะคะ ความสุขสัมผัสได้ธรรมชาติอยู่รอบตัวเราค่ะ